ตั้งไว้ละครามตัวตัวใหญ่ก็ได้ เออ อันแหละ
อัลล่ะ
อันนี้ไม่ต้องใช้ง่ายก็ได้แต่ใหญ่เลย
คือคุณลังกา
2 โล
ไอ้ตะการนี่ขี้หนึ่ง
ขีดหนึ่ง2 โลครึ่ง
นี่ตัวนี้สวย
ล้วนก็ได้ไปแล้วตัวกลางน้ำมึงอะ
นี่ต้อง
2 โล2 โลเรน
2 โล 7
เออ
ขีด
2 โล 7 2 โล 7เลือกไปกินกัน2 โล 8อะไร
มาแล้ว2 โล 7เจ้าคือแต่มันต้อง2 โล 6เลยนะ
เออ
มันทำมันเนาะ ทำให้ถูกที่ หรือว่าเรือ
อัน พูดแกนั่นแกงใหม่
เชือก ทำอย่างไอเกียงมันทำ
อุบาท
บอกไม่กับนี่เลย
อะไรนะแบบนี้ปลาดุกอร่อยเนี่ยเอามา90 บาท
80เลยไหมพี่
ใช่ตุ้งไง108 108 บาท
90ก่อนได้มาเดี๋ยว
ทีนู้นบาทนี่ตับติมบาทนี่
จ้าไหนเดี๋ยวของน้อง
เออบาทนี่ตับติมเอากี่ตัว
อันนี้ อันนี้แหละได้
น้อง กูจัดไอ้บีกูลาวที่ตอนเดียวนี้ไอ้บีกูลองไอ้ตายไปลาวเลย พี่เอาบานินตักตัวตับติมตักตัว เอาให้ตายเอาให้กาชันชีวิตเดียวคือสีแดงหรือสีดำ แต่ว่าสีแดงกันเป็นอยู่เลยนะแต่ว่าสีดำบีแกงมา
จำเบื่อมาใช้ตู้เย็นหรอก
เอ้รอยแต่ไรรอยแต่
ปีหนึ่งกับปีร่วง
ปีที่ดำมาทำแกง มึงทำปลาตะปลานิ่นในปีกูที่ดำรักตัวทำแกง
ตายปีว่าทำ
ไม่ทำไม่ได้ตู้เย็น
ทำไม่ได้ตู้เย็นแต่ว่า
กินแกงก็พี่
ตัวอันก็ได้ตัวอันตัวอันได้
พี่มันหน่อยมันหน่อยมันหน่อย